กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมแมคคอนทางฟุตบอลนะครับคือวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากถึง แปด คู่นะครับผมแล้วก็จะไปในศึกของคาราบาวคัพแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้ากริสบี้ทาวน์นะครับเปิดบ้านกับแมนยูคู่ที่สองเอเวอร์ตันเปิดบ้านกับแมนฟิลด์ทาวน์นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะฮะสำหรับสองคู่นี้ก็เป็นตัวเลือกในการทายสกอร์นะครับสามารถเลือกทายหนึ่งคู่หรือว่าจะทายสองคู่เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดทายหนึ่งคู่แล้วถูกนะครับก็สามารถมารับใบแดงไปใช้ฟรีๆได้เลยนะฮะคนละห้าใบแดง ส่วนท่านใดนะครับผมที่ทายสองคู่แล้วถูกก็สามารถมารับใบเทาไปใช้ฟรีๆได้เลยนะครับคนละห้าใบเทาเลยนะครับสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานนะฮะส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงหรือเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใต้ description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่มือให้ทั้งสองที่เรียบร้อยนะฮะหรือว่าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนหน้าของคู่ที่สามที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าออกฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดบ้านกับไบรตันคู่ที่สี่ฟูแล่มเปิดบ้านกับบริสตอลซิตี้คู่ที่ห้านะครับผมคาราบักเปิดบ้านกับเฟเรนวารอซี่คู่ที่หกเบนฟิก้าเปิดบ้านกับเฟเนบาเช่คู่ที่เจ็ดโคเปนเฮเกนเปิดบ้านกับบาเซลส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับคลับบรูซเปิดบ้านกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับ และก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นกำลังใจผมการทำงานนะครับผม และถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มมาที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของคาราบาวครับนะฮะจะเป็นหน้ากริมสบี้ทาวน์นะครับผมเปิดบ้านกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาตีสองตรง แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของแมนยูนะครับผมตัวที่สองเมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองนะครับไหลลงมาอีกหนึ่งกิกอยู่ที่สองเมตรและกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่ง สำหรับคู่นี้ Head to Head ก็ยังไม่มีนะครับงั้นเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านกริมสบี้ทาวน์ก่อนนะครับในฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็วินไปได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกหกครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกยันเสมอกับแอคคิงสตันมานะฮะที่หนึ่งต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็วินไปได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็บุกไปยันเสมอกับฟูแลมมานะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านกริมสบี้ทาวน์นะครับผมโดยที่สามนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดเลยนะฮะก็จะเป็นการชนะคาวเล่ทาวน์ที่ สามศูนย์ ชนะชูซิบิลี่ทาวน์ที่ สามหนึ่ง นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับผมก็เปิดบ้านเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผมที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฝั่งของแมนยูนะครับผลงานของบ้านสองนัดล่าสุดวันนี้ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะจีนฮ่องกงที่ สามหนึ่งนะครับแล้วก็ยันเสมอกับฟูแลมที่ หนึ่งหนึ่ง สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านกิมสบี้นะครับก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษนะครับมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะสำหรับตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อนางเจสคาเบียเจมี่วอลเกอร์นะครับแล้วก็อีแวนคูลี่ส่วนฝั่งของแมนยูก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษนะครับมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกก็มีอำนาจเดิมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าโจชัวเซิร์กซีนะครับลิซันโดเมเนสก็นูแซมมาสลาอุยนะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อหน้าเบนจามินเชสโกเดอุสคุนยาเมสันเมาส์แล้วก็บูโน่ฟรานเดสนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกตามตรงนะฮะว่าทางฝั่งแมนยูก็ถือว่าเหนือกว่านะครับแต่ผมรู้สึกตึงหงิดใจเรื่องราคานิดนึงนะฮะที่เปิดมาค่อนข้างจะจับแพงกันไปนิดนึงนะครับและผมก็เชื่อด้วยนะครับผมว่าการที่พวกเขาผมก็เชื่ออีกด้วยนะครับว่าการที่พวกเขาต้องมาเจอคู่แข่งที่เบอร์รองขนาดนี้น่าจะมีการ rotation สูงอยู่เหมือนกันนะฮะถ้ามองในมุมมองเรื่องคุณภาพนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะห่างกันแบบไร้ที่ติเลยนะครับงั้นสำหรับคู่นี้นะผมขอวัดใจนะครับต่อวันหน้าของแมนยูนะครับที่สองเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับก็จะเป็นหน้าเอเวอร์ตันเปิดบ้านกับแมนฟิลด์ทาวน์ในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีนะครับในแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับแต่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรครึ่งและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตร และคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับที่ Head to Head ก็ยังไม่มีนะฮะงั้นเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันก่อนนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้เอเวอร์ตันก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกห้าครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็ win มาได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันนะครับที่สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งแมนฟิลด์ทาวน์นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่สี่ครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสี่ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็ win มาได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านถล่มเบรตันโอเรียนนะครับที่สี่ต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับผมในสองนัดล่าสุดวันนี้สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งและก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับโดยจะมีแพ้บอร์นมัธที่ สามศูนย์ แล้วก็แพ้โรม่าไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านคือการที่เปิดบ้านชนะไบรตันที่สองต่อศูนย์ส่วนฝั่งของแมนฟิลด์ทาวน์ผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีแพ้เบอร์ตันอัลเบียนนะฮะที่ สองหนึ่ง ก็สามารถชนะเชสเตอร์ฟิลด์ สองศูนย์ ชนะเอ็กเซเดอร์ซิตี้ที่สองต่อหนึ่งนะครับ สภาพความพร้อมของเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษนะครับมาเพิ่มตัวจากล่าสุดนะครับผมแถมตัวเจ็บข้างสต็อกของพวกเขานะครับก็จะเป็นหน้าเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าวิทาลี่โคเลนโกนาธานเพเทอร์สันแล้วก็จาเรตแบดเวดนะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อหน้าเบโตนะครับแล้วก็เคนนันดิลเบลลี่ฮอลนะฮะทางฝั่งแมนฟิลด์นะฮะก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแม้แต่รายเดียวเลยนะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของดอมดาวเออร์อารอนลูอิสแล้วก็คายแม็กอดัมนะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมในฝั่งของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับผมนัดล่าสุดของพวกเขาก็เพิ่งปลดแอกเอาชนะมาได้นะครับโดยการที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันที่สองต่อศูนย์ซึ่งก่อนหน้านั้นเจ็ดนัดนะครับผมพวกเขาก็แพ้ไปห้าครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งนะครับส่วนทางฝั่งแมนฟิลด์ทาวน์นะครับผมผลงานของเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะจัดดูดีเลยนะครับโดยเฉพาะผลงานสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับแถมสามารถเหมาชนะไปสี่นัดรวด แล้วบวกกับว่าพวกเขาก็สามารถทำประตูไปได้ถึงสิบประตูเลยนะครับแล้วก็เสียไปเพียงแค่สองลูกเองนะฮะซึ่งตามส่วนตัวที่ผมมองนะครับผมรู้สึกว่าทางฝั่งแมนฟิลด์ทาวน์พวกเขาดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่านะครับและแถมราคาที่เปิดมาให้ก็ค่อนข้างที่จะแอบแรงกันไปอยู่นิดนึงเหมือนกันนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอรองไม้หน้าของแมนฟิลด์ทาวน์นะครับที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผม เรามาต่อกันคู่ที่สามเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าออกฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดบ้านจับไบรตันโฮปอัลเบียนในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีนะครับอันนี้ครับแรกก็จะเป็นทางฝั่งของไบรตันนะฮะตอนที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองนะครับไหลลงมาหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับ เฮดทูเฮดนั้นล่าสุดที่คู่นี้พบกันก็จะเป็นเมื่อปี สองพันสิบหก เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของไบรตันนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ที่สี่ต่อสองส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านออกฟอร์ดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกห้าครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขา win มาได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสองครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของเบอร์มิงแฮมมานะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งไบรตันนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ win ไปได้เพียงแค่หกครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับเอเวอร์ตันมานะครับที่สองต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านออกฟอร์ดนะครับโดยสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจิมมี่เสมอกับเรกาเนสที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะมาลากาที่ สามศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับพอร์ตสมัธที่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สามารถชนะโคเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนฝั่งไบรตันนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจิมมี่ชนะลาสพามาที่ สองศูนย์ เสมอซอสแทมตันไปอีก สองสอง แล้วก็แพ้กับเอเวอร์ตันที่ สองศูนย์ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านออกฟอร์ดนะฮะไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบ็คเข้ามาเพิ่มเติมจากล่าสุดนะครับ แถมตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่หนึ่งรายเองนะฮะโดยจะเป็นหน้าโอเร่โรเมนี่นะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าวิลแลงเซียทอมแบ็กชอนะครับแล้วก็คาเมรอนแบนาแกนส่วนทางด้านทีมอย่างไบรตันนะครับผมก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบ็คมาเพิ่มเติมจากล่าสุดนะครับส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกนะฮะก็มีหน้าและส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกนะครับผมก็มีหน้าเดิมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าโซโลมอนมาร์ชริโอเซนซิโอตลิกแลมเตนะครับแล้วก็อดัมเวลสเตอร์ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะเป็นหน้าสเตฟานซิมัสก็จอร์จเจเนโอรูเตอร์นะครับผม และถ้าเรามาดูภาพของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราฟังไบรตันนะผมเชื่อว่านัดนี้พวกเขาน่าจะมีการ rotation ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็มองว่าศักยภาพของทีมน่าจะไม่ต่างจากชุดใหญ่เท่าไหร่เลยนะฮะซึ่งการที่พวกเขาต้องไปเยือนกับหน้าของออกฟอร์ดนะครับที่เป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับพวกเขานะครับผมซึ่งตามสถิติส่วนใหญ่นะครับทางฝั่งออกฟอร์ดเองนะฮะก็มักจะไม่ผ่านพ้นรอบแรกหรือไม่ก็รอบสองเกือบตลอดเลยนะฮะแถมนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมก็ทำได้เพียงแค่เฉือนชนะโคเชสเตอร์ไปเลยครับที่หนึ่งต่อศูนย์การที่พวกเขาต้องมาเปิดบ้านกับไบรตันนะครับผมผมก็มองว่าน่าจะยากมากๆสำหรับพวกเขาเลยนะฮะอย่างนั้นสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของไบรตันนะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ ต่อมาในคู่ที่สี่นะครับก็จะเป็นทางฝั่งฟูแล่มเปิดบ้านกับบริสตอลซิตี้ในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าทีนะครับผมอันในแคปแรกก็จะเปิดทางฝั่งของฟูแล่มแต่ที่หนึ่งเมตรส่วนราคาสองนะครับไหลแค่ไปหนึ่งเก๊กอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้ากำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้เจอมาถึงหกครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของฟูแล่มที่สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอสามแล้วก็บริสตอลซิตี้สามารถชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อปีสองพันยี่สิบสองเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งฟูแล่มที่เปิดบ้านถล่มไปได้ถึงหกประตูต่อสอง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขาก็วินมาได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับที่หนึ่งต่อหนึ่งส่วนฝั่งของบริสตอลซิตี้ผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินมาได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับไดบี้เคาน์ตี้นะครับที่หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับผมในที่สี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีชนะฟอเรสต์ที่ สามหนึ่ง แล้วก็สามารถชนะอัลอิฮัสนะฮะที่ สี่สอง นัดต่อมาก็ชนะแฟรงก์เฟิร์ตที่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ยันเสมอกับแมนยูที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนฝั่งของบริสตอลซิตี้นะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะพีมัตอาร์กาที่ สองศูนย์ ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ยันเสมอกับไดบี้เคาน์ตี้ หนึ่งหนึ่ง สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มตอนนี้ก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแม้แม้แต่รายเดียวเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าแอนโทนีโรบินสันนะฮะก็หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าราอูลคิเมเนสก็เอมิลซิมิโลนะครับส่วนฝั่งบริสตอลซิตี้นะฮะนัดล่าสุดวันนี้ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบงมาเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีชื่อหน้าลุคแมนนิสันเพียงแค่หนึ่งรายนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าเอฟบราฮิมเยบัวอานิสเมเมตินะครับแล้วก็สกอตทไวท์ ตามส่วนที่ผมมองคู่นี้นะครับผมผมก็รู้สึกว่าทางฝั่งบริสตอลซิตี้ยังไงก็ดูเป็นรองกว่าทุกด้านนะครับแต่บวกกับฟอร์มของพวกเขานะครับที่แปดนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถชนะไปถึงห้าครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสามครั้งทางฝั่งฟูลแลมนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นมาสองนัดนะครับก็ทำได้เพียงแค่ยันเสมอไปสองนัดรวดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการบุกไปยันเสมอไบรตันที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านยันเสมอกับแมนยูไปอีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและแถมวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับคู่แข่งที่ดูเป็นรองกว่านะครับผมก็รู้สึกว่าน่าจะมีการ rotation อยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของบริสตอลซิตี้จะดูเป็นรองกว่าก็ตามนะฮะแต่บวกกับผลงานของเขาผมก็มองว่าไม่น่าจะแพ้ขาดลอยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาหน้าบริสตอลซิตี้นะครับที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้า เรามาต่อกันคู่ที่ห้านะครับในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพย์ออฟนะครับโดยจะเป็นหน้าของคาราบักเปิดบ้านกับเฟเดนวอลซี่ในเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของคาราบักนะฮะต่อที่ปปาตะกรมส่วนราคาสองนะครับไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่เสมอ และกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ Head to head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอมาถึงสี่ครั้งเองนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของคาราบักนะครับที่สามารถชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของคาราบักที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ที่สามต่อหนึ่ง และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคาราบักนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งและก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขา win มาได้ถึงเจ็ดครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สามครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้สแตนดาร์ดซัมเวียตไปนะฮะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของเฟเรนวาลอสซี่นะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่หกครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ win ไปได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกหกครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านแพ้คาราบักไปนะฮะที่สามประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านคาราบักนะครับผมในที่ผลงานสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึงสองครั้งและก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีชนะเชลบอลที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สามารถชนะสแตนเนจาเจ็ดสิบเก้านะครับที่ ห้าหนึ่ง นัดล่าสุดที่ได้ในบ้านคือการที่เปิดบ้านแพ้สแตนดาร์ดซัมควีสนะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของเฟเรนวอลซี่ผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันนะครับชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับ เอ็ม ที เค ฮังการีที่ หนึ่งหนึ่ง ก็เสมอกับโดโกเลสลาสกาที่ ศูนย์ศูนย์ นัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านคือการที่สามารถบุกไปถล่มในเลเกฮาซ่านะครับที่สี่ประตูต่อหนึ่ง นอกสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านคาราบักวันนี้ก็จะขาดไปเพียงแค่หนึ่งรายเองนะฮะโดยจะเป็นทางด้านอามินลามาซันนอมนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมก็น่าใช้จากชุดที่แล้วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของเปโดบิคันโยนาริมานอาซุนซาเดอัฟเดลล่าซูบีนะครับแล้วก็เคดี้นะฮะทางฝั่งของเฟเรนวาลซี่นะครับก็จะมีตัวเจ็บฮางสต็อกไปเพียงแค่หนึ่งรายเช่นนอนนะครับโดยเฉพาะน้องคริสเตียนลิสเตสที่ยังมีอาการบาดเจ็บนะฮะ ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อร่างกาบีคานิคอฟสกี้เจฟานกาเตนมันนะครับเบนซ์ออสเวิร์สและก็เลนนี่โจเซฟนะฮะ สำหรับนัดที่แล้วนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งคาราบักที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ที่สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับซึ่งแถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาในบ้านผมก็มองว่าความดุดันน่าจะไม่ลดถอยลงไปนะฮะแถมวันนี้พวกเขาก็ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเฟเรนวารอซี่นะครับผมก็ต้องจัดเต็มสถานเดียวเลยนะครับถ้าอยากชนะเกมนี้ไปได้นะฮะแถมพวกเขาก็ต้องยิงขั้นต่ำอยู่ที่สามลูกขึ้นไปอีกด้วยนะครับผมซึ่งผมก็มองว่าค่อนข้างจะงานหยาบอยู่พอสมควรเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของคาราบักนะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่หกนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของเบนฟิก้าเปิดบ้านกับเฟเนบาเช่นะครับในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับผมตอนที่จุดเจ็ดห้านะครับส่วนราคาสองไหลเข้าไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้า Head to Head แปดปีให้หลังสำหรับคู่นี้ก็เจอมาถึงสี่ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นทางฝั่งของเบนฟิก้าที่สามารถชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่ได้เปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับผมพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงแปดครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขาวินไปได้ถึงแปดครั้งจบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สองครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มซีดีทอนเตราไปนะครับที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับผมผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมมานี้วินมาได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มทางด้านของโคเคลิสปอร์นะครับที่ สามหนึ่ง ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับโดยสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเฟเนบาเช่ในเกมอุ่นเครื่องที่ สามสอง นัดต่อมาก็สามารถชนะนีสนะฮะที่ สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะซีดีทอนเตรานะครับที่ สามศูนย์ ส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับผมผลงานสามนัดล่าสุดที่ทางนอกบ้านก็ถือว่าสวนทางกันเลยนะครับพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะยันเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีแพ้เบนฟิก้าในเกมอุ่นเครื่องนะครับที่ สามสอง แล้วก็แพ้กับเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมที่ สองหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่ในนอกบ้านนะครับคือการที่บุกไปยันเสมอกับคัตเทปนะฮะที่ ศูนย์ศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเบนฟิก้าก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานด้านของฟลอเรนติโนนะครับผมเนื่องจากติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่สามรายเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของมานูซิลวาอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับแล้วก็บูมา ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าเฟรดิกอัลเนสวานเจลิสฟาบริดิตนะครับแล้วก็เคเลมอักตูโคกูนะครับผมส่วนฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่สามรายเช่นกันนะครับแม้ว่าจะเป็นหน้าของแซงโตคุณนะครับโรดิโกเบเกลแล้วก็เมิร์ฟฮาคานยันดัตนะครับและส่วนวันนี้ก็มีข่าวดีอยู่เหมือนกันนะฮะโดยการที่เขาจะได้ตัวหน้าของเจแดนออสเตอร์วอเดอร์นะครับที่พ้นโทษแบนจากเกมลีกนะครับผมสามารถลงช่วยในเกมนี้ได้นะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะฮะก็จะมีชื่อหน้าของเซบาสเตียนซิมาสกี้ยูเซฟเอนเนซิลี่นะครับผมแล้วก็จอห์นดูรัน สำหรับนัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งเบนฟิก้านะครับผมที่ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแถมบุกไปทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้นนะฮะซึ่งวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านผมก็บอกเลยนะครับว่าเกมนี้สนุกแน่นอนนะครับโดยทางฝั่งเบนฟิก้าเองนะครับผมทุนเดิมของพวกเขาก็คือผลงานในบ้านเลยนะครับโดยที่สิบนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นในบ้านนะครับผมก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับสามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งยันเสมอไปอีกสามครั้งส่วนทางฝั่งของเฟเนบาเช่นะครับผมที่น่าห่วงก็คือผลงานนอกบ้านของพวกเขาเลยนะครับแถมสามนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของเบนฟิก้านะครับที่จุดเจ็ดห้านะครับ เรามาต่อกันคู่ที่เจ็ดเลยนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเปิดบ้านกับบาเซลนะครับในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนต่อที่จุดเจ็ดห้าส่วนราคาสองนะครับไหลลงมาอีกหนึ่งกิกหรือครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรครึ่ง สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ เฮดดูเฮดนัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของบาเซลนะครับที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะครับที่หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็วินมาได้ถึงห้าครั้งจบเกมส่งไปอีกสามครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับโอเรนเซ่ไปนะฮะที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนฝั่งของบาเซลนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้สามารถชนะเพียงแค่สามครั้งเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้พวกเขาวินมาได้เพียงแค่สามครั้งจบเกมส่งไปอีกห้าครั้งนัดล่าสุดคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับโคเปนเฮเกนนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับในสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยที่มีชนะเวเชลที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับอาร์ฮุสที่ สามสอง นะครับนัดต่อมาก็สามารถถล่มมอลโม่ได้ ห้าศูนย์ เสมอกับโอเดนเซ่ไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมอย่างบาเซลนะครับผลงานนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งและก็แพ้ไปอีกสองครั้งติดเลยนะครับโดยที่มีแพ้เซนต์เกาเลยที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ลูกาโน่ที่ สามหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่นอกบ้านคือการที่บุกไปถล่มทางด้านของเบเวนนี่มานะครับที่หกประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนก็จะมีตัวเจ็บค้างสต็อกไปกันถึงสามรายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอเลียสอาซูรีโอลิเวอร์ฮอยเยอร์แล้วก็โทมัสเดลานี่นะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของมอร์เมดเอยูนูซี่แล้วก็อันเดสคอนเนดิอุสนะครับส่วนทางฝั่งบราซิลนะครับผมตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีไปเพียงแค่สองรายเองนะครับโดยจะมีทางหน้าของฟินฟานบีเมนแล้วก็เควินเลอเอ็กนะฮะส่วนทางด้านของโยนัสอันเจเตนะครับผมก็ยังติดโทษแบนอยู่นะครับ และตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของเซอร์ดานชากินีนะครับก็อัลเบียนอาเจติ นัดที่แล้วก็ถือว่าสูสีกันพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราฟังบาเซลนะครับสามารถเปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมแต่วันนัดที่แรกของพวกเขานะฮะก็จะมีการสั่งไว้ไปหนึ่งตัวนะครับที่ติดโทษแบนเข้ามานะฮะซึ่งวันนี้ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนได้กลับมาเล่นในบ้านผมก็มองว่าค่อนข้างจะดูดีกว่าพอสมควรเลยนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมจะเปิดบ้านยันเสมอกับโอเรนเซ่ไปในเกมลีกนะฮะที่หนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าการที่เขาได้กลับมาเล่นในบ้านในวันนี้นะฮะและแถมเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะใส่เต็มเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของโคเปนเฮเกนนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อกันคู่สุดท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าคลับบรูซนะครับเปิดบ้านกับกลาสโกเรนเจอร์ในเวลาตีสองตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งคลับบรูซต่อที่หนึ่งเมตรนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับผม Head to head ของคู่นี้ก็เจอมาเพียงแค่สองครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของคลับบรูซที่สามารถชนะไปถึงหนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งนัดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นทางฝั่งคลับบรูซที่สามารถบุกไปเอาชนะกลาสโกเรนเจอร์มาได้ที่หนึ่งต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคลับบรูซนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงแปดครั้งและก็แพ้ไปอีกสองครั้ง โดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตูหนึ่งลูกต่อเกมสิบเกมมานี้พวกเขาก็ win ไปได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเพียงแค่สี่ครั้ง นัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเรนเจอร์มานะฮะที่สามต่อหนึ่งนะครับส่วนฝั่งของเรนเจอร์ผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่สามครั้งเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมมานี้พวกเขาก็ win มาได้ถึงสามครั้งจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับเซนต์เบเรนมานะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านคลับบูสนะครับโดยสามนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไปได้สามนัดรวดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการชนะราซิ่งเกงที่ สองหนึ่ง ชนะเซอร์เคิลบูสที่ สองศูนย์ แล้วก็สามารถชนะเรดบูลเซาท์บวกนะครับที่สามต่อสองส่วนทางฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์นะครับผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับ แถมยันเสมอถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีเสมอกับมาเวลได้ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับวิตเรียพาวเซนใน สองหนึ่งนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปยันเสมอกับทางด้านของเซนเบเรนที่หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านคลับบูสก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษมามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดของพวกเขานะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อนางคาร์ลอสฟอฟฮันวานาเคนแล้วก็คริสตอสโซลิสนะครับส่วนฝั่งเรนเจอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อนางนิโคลัสลาฟกินโอลิเวอร์เอนเมน ซีดีกัสซามานะครับแล้วก็ดานิโล สำหรับนัดที่แล้วนะครับผมก็ถือว่าทางฝั่งของคลับบูสมาตรฐานของพวกเขาก็สูงกว่าจริงๆเลยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถบุกไปเอาชนะเรนเจอร์มาได้ที่สามประตูต่อหนึ่งและแถมวันนี้พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะซึ่งผมก็มองว่าน่าจะหวานหมูตามเคยนะครับส่วนทางฝั่งเรนเจอร์นะถ้านับแค่เฉพาะผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับโดยแปดนัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะและแถมนัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเซนต์เบเรนไปนะครับที่หนึ่งต่อหนึ่งอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมขอต่อหน้าของคลับบูสนะครับที่หนึ่งเมตรนะครับ และเป็นไงบ้างผมแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจนะครับผมก็เหมือนเช่นเคยนะครับสามารถหยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะฮะอย่าลืมนะครับผมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับและส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกเช่นเคยนะฮะ โดยคู่แรกนะครับผมต่อแมนยูที่ สอง เมตร คู่ที่ สอง รองแมนฟิลด์ที่ หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า คู่ที่สามนะครับต่อไบรตันไปอีก หนึ่ง เมตร และคู่ที่สี่นะครับผมรองบริสตอลซิตี้ที่ หนึ่ง เมตร ยี่สิบห้า ส่วนคู่ที่ห้านะครับต่อคาราบักที่เสมอ และคู่ที่หกนะฮะต่อเบนฟิก้าที่จุดเจ็ดห้า ส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับต่อโคเปนเฮเกนไปอีกครึ่งเมตร และคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับผมต่อคลับบูสไปนะฮะที่ หนึ่ง เมตรนะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับ ที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับ ช่วยผมกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ อย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะ อย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ